วันนี้นะคะเออลูกไปดูเกี่ยวกับอะไรเอ่ยเกี่ยวกับครอบครัว ครอบครัวเขมรใช้คำว่า กรัวซา นะคะกรัวซาของเรามีใครบ้างนะคะ อ่ากรัวซาของเรานะคะ ค่ะ กรัวซาของเรามาแล้วนะคะ ไปไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ใครเอ่ยนะครับเป็นคุณตาคำแรกเลยตอบครูหน่อยคุณตาค่ะ คุณตาเขมรใช้คำว่าอะไรอ่ะเอาดูสิ คุณตา นะคะ ใช่ไหมคะคุณตาเขมรเรียกว่า ตา ตอบครูหน่อยลูกตา หรือ จีตา นะคะ คำว่าคุณตาเขมรก็ใช้ว่าตา นะคะ หรือ จีตานั่นเองนะคะ อ่าตาหรือจีตานะคะจะต่อไปเลยค่ะ คุณยาย นะคะ คุณยายเขมรเรียกว่า ใครใครเดาออกดิตอบคุณครูหน่อยเขมรเรียกว่าเย่ย ว้าวคุณยายกินไอติมด้วยนะคะเด็กๆเด็กๆอยากกินไอติมหรือยังเนี่ยอร่อยมากเลยชะงันชะงันมากเลยเนี่ยคุณยายกินไอติมค่ะอ่ะคำว่าคุณยายนั้นเขมรใช้คำว่าเย่ย เย่ย นะคะเย่ยเป็นภาษากลางเลยนะคะแต่บางคนเรียกว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่นั่นเป็นภาษาพูดนะคะ แต่ว่าภาษากลางของเรานะคะเรียกว่า เย่ย คุณยายเขมรเรียกว่า เย่ย ครับผมเก่งมากเลยค่ะจ้ะคำสำหรับคำต่อไปนะคะ คุณพ่อ นะคะ พ่อเขมรเรียกว่า ปก พ่อเขมรเรียกว่า ปก ปก ครับผมพ่อเขมรเรียกว่า ปก ครับผมปกค่ะตอบต่อต่อไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะ สำหรับคำว่า แม่นั่นเองเขมรก็ใช้คำว่า แม่ นะคะเรียกแม่แม่ก็ได้แม่ก็ได้นะคะแม่ นะคะสำหรับคำว่าคุณแม่นะคะเขมรเรียกว่าแม่ นะคะ แม่ ตอบครูนะลูกเนาะ
เรียก
จ้ะแม่ค่ะ
แม่
ต่อไป ถูกต้องเลยค่ะต่อไป อ่ะลูกนั่นเองนะคะเป็นลูกทุกคนนั่นเองเขมรเรียกว่า
โกน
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 จ้าโกนค่ะโกนนะลูกเนาะจ้านะคะต่อไปเป็นแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ แบบฝึกหัดนะหนึ่งคำหนึ่งคะแนนนะคะ ตอบครูได้หนึ่งคำได้หนึ่งคะแนนนะคะมาแล้วนะคะ ป่ะมาแล้วอะไรคะ คุณตาเขมรใช้คำว่าอะไรคะ ตอบคุณครูหน่อยหนึ่งคำหนึ่งคะแนนค่ะ คุณตาเขมรเรียกว่า หนึ่งคะแนนค่ะตาเรียกว่า ตานั่นเองแตนมาแล้วตาหรือ
จีอา
อีตานั่นเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ตั้งใจ
ต่อเตียต่อไปเลยค่ะถูกต้องแล้วค่ะภาษาเขมรไม่ยากจริงๆนะคะคุณยายค่ะเขมรเรียกว่า มาแล้วค่ะเร็วๆลูก
ตอบ
เกีย
จ้าคุณยายเขมรเรียกว่าเยย
เยี่ย
จ้า
เกีย
ยา
จ้าจ้า หนึ่งคำหนึ่งคะแนนสองคะแนนแล้วค่ะ
เยี่ย
หนึ่งคำหนึ่งคะแนนนะคะต่อไปคุณยายเรียกว่าเยยนะคะ ต่อไปครับถูกต้องเลยค่ะยายเรียกว่าเยยนั่นเองค่ะต่อไปเลยเป็นคุณพ่อนั่นเอง
คุณพ่อ
ถูกต้องเลยค่ะยังเร็วมากเลยค่ะ
ตอบ
เออ
คุณพ่อเขมรเรียกว่า ป๊ก
ป๊อก
จ้ะ
ป๊อก
พ่อป๊ก
ไอ้นั่งเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมถูกต้องเลยค่ะต่อไปนะคะ
จับลำโพงไว้
อ่าปกถูกต้องเลย ต่อไปคุณแม่นะคะ เขมรเรียกว่า
แม่
แม่
แม่ค่ะ
แม่
แม่แม่เหมือนกันค่ะไม่อยากเลยนะคะจ้ะต่อไปนะคะสุดท้ายเลย
แม่
ลูก
โกน ลูกนะ
โอนลูก
โอ๊ตถูกต้องเลยค่ะ
โอนมาดิ
หนึ่งคะแนนนะคะอ่ะลูก
โอน
โกนโกนลูก
ครับผมถูกต้องเลยค่ะ
ลูก
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆนะคะภาษาเขมรวันนี้เกี่ยวกับครอบครัว
โอ น
ง่ายไหมคะ ง่ายไหมลูกง่ายนะคะพ่อก็เรียกว่าพ่อนั่นเองแม่ก็เรียกว่าแม่นะคะ แล้วโกนคือคือลูกๆทุกคนโกนโกนนะคะแล้วคุณตาก็เรียกว่าตา คุณยายก็เรียกว่าเยยคล้ายกันที่สุดเลยนะคะไม่แตกต่างกันมากนะคะจากสำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนรู้อีกบทหนึ่งแล้วเกี่ยวกับครอบครัว ง่ายๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราได้เวลานะคะ พักผ่อนกันแล้วนะคะ ครูจันเด่นนะคะ จบแค่นี้ แต่ว่าครูจันเด่นขอประนมมือ ขอบคุณคุณยายนะคะ ขอบคุณคุณพ่อ ขอบคุณคุณแม่ คุณตานะคะ ครูปกครองทุกท่านนะคะ ที่มีส่วนร่วมกับลูกกับหลานนะคะ ครูจันเด่นนะคะ ขอให้ครูปกครองทุกท่านนะคะ คุณยายคุณตาด้วยนะคะ โชคดีทุกๆวันเลยนะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยจากโรคจากเออขอให้มีร่ำรวย มีเงินเยอะๆนะคะ
สวัสดีคุณครู
ขอให้ลูกเก่งๆนะลูกนะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เก่งๆเลยลูก
ใช่เสียง
เด็กฉลาดเด็กดี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอีก
ไปเลยนะมุนเนาะจ้ะขอสวัสดีค่ะ จุมเรียบเรีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พระคุ้มครองลูกทุกคนนะคะ